น้องอ่ะ ออกนิดหน่อยๆเคาะ
เอ็มเคแพ็กแกไม่ดีดนะพี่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 ลองแล้วไม่ดีดตอนที่เราจากห้องเซฟด้านล่างลองยิงเล่นเดี๋ยวไม่ดีด นิ่ง พี่บอกเลยน้องห้าตาไม่นานหรอกคือมันต้องช้า
เอาง่ายๆเอาง่ายๆคือสองตาไว้ก่อนนะมันน้อยดี ถ้าห้าตามันดูเยอะเกินไปแต่แม่ไม่ให้ พูดน้อยๆไว้ก่อนแต่ไปเล่นกี่ตาแล้วไม่รู้หรอกคนเขาไม่รู้หรอก เราแค่บอกจำนวนที่มันน้อยๆไว้ก่อนนะ
โอ้พี่ พี่ไม่ชอบ
เล่นกี่ตาแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดหรอก
One hour later.
ดักละมา
เปิดทุกวันอ่ะ มาก บอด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 
เรียบร้อยหนูท่อยิงตายหนึ่งแล้ว ตายไปหนึ่ง
ห้องบอสนั่นน่ะ หลายตัวน่ะ หนู
คนคน หนูท่อยิงไปแล้วตายแล้วไอ้หนูท่อบอก
ฮอที่ฮอที่ฮอฮอน่ะนะ ที่บอสว่ะ
มีคนมีคนมีคนมามีคนมามีคนมา
ฮอน่าจะบอสว่ะ กูถอดไม้ได้สัตว์
ดักไม่พี่ มันก็ไม่พี่
สองตัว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 
นี่นันดวนถอดไม้อยู่
สองตัวสองตัวฝั่งนี้ฝั่งนี้มันรู้จุดกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นกูแน่เลย เรียบร้อยกูตายอ่ะไหนไหนไหนอวกาศอวกาศอวกาศ
ไอ้หมดไอ้เหี้ยพ่อเฮ้ยนี่วิ่ง
มันมีตัวข้างนอกมีตัวข้างนอกมีตัวข้างนอกอีอีกกี้ถอยก่อนถอยก่อน
ตาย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 สามตายสาม อู้
One hour later.
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วใช่แล้วใช่ใช่แล้วใช่ใช่ รอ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 นิ่งๆรอมันเหนื่อย มึงจะเหนื่อยนะเพื่อนเรียบร้อย มิดจีรีแล้วมึงงานนี้มันเรียบร้อยเดี๋ยวบนหิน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  ไหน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  ถมถมถม ถมถมถอดไหนถอดไหนถมไปด้วยกัน ไหนตายไหนตาย ถมถมก้อนหินมีมีตัวเดียวมีตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตี้มันตี้นั้นแหละ ถมไปเก็บไหนถมไปเก็บไหนด่วนเลย
นะไปเลยนะ เออผมไปไม่ได้พี่ชาย พี่ชายรู้อยู่
One hour later.
อ้าวศพหายตกล่างตกล่าง โอ้ยเรียบร้อย ไหนเต็มหัวเลย
อะไรพี่
ไหนเต็มหัวเลย
ไหว อืมมาดิ มาครับ
มันมันหลุดเหมือนกัน สวย มึงไม่มึงมึง
คือพ่อกูยิงตายตัวหนึ่งเพื่อน
อย่าเพิ่งยกตรงนี้
กูยิงตายตัวหนึ่งข้างในอ่ะมึงยิงตายยังอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันมีสองตัวเพื่อนเมื่อกี้อ่ะมันมีกูยิงกูยิงตายตัวหนึ่งแล้วมึงก็ยิงตายตัวหนึ่งใช่ไหม โอเคกูก็จะบอกมึงเลยเฮียกูกำลัง
อย่า
กูกำลังไม่ถึงแหดมึงก็ยิงตายแล้วอ่ะไอ้สัตว์ กูยิงเพื่อนมันตายตัวหนึ่ง แล้วมึงก็อันนี้มีกูก็ไม่มีแหดแล้วมึงก็ยิงมันตายเลย
มึงกดฮอ
One hour later.
ตาย แกไปดักกับพี่เอพี่เทศดิ
One hour later.
ไปดอกก่อน
ไอ้ดอกมีทางออกไหมล่ะ
คาใจเสียงปืนตรงไปดอก
ตรงไอ้ดอก ตรงไอ้ดอกมีทางออกไหม
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใต้สะพานใต้สะพานสองตัว ใต้สะพานสองตัว คนคนคนเซตใหญ่เซตโต
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เซตกลางเซตกลาง
หนึ่งท้ายหนึ่ง
เฮ้ยเอาอย่างวะ
บอกแล้วเอเอ็กเฮ้ยไหนพี่ไหนไหน ไหนคาหัว ไหนคาหัวเลยพี่
ตามกูมากี้
ไหน
วิ่งซิกแซกนะ
บวกเข้าเข้าหน่อยเข้าเข้าหน่อยพี่ไหนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เรียกวิ่งเข้าเลย วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไหนหรือเปล่าวะ
ปาสตันเช็ค
ไหนหรือเปล่า
มีออฟเล่นออฟ บนตาย
ไหนหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่มีใครฆ่าหัว เอ้ยฆ่าหัวฆ่าหัวหนึ่ง
ไม่ใช่
เมาเมานี่ไหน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 ฆ่าหัวหนึ่ง
ผมบอก เฮ้ย ผมได้ยิง เย่ ไอ้เหี้ยไหนคาหัวก็มา ติดยุทธอีก ผมผมออกเลยนะพี่
เอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้กันไหนอีกตัว หลังหลังนี่ ตายฆ่าหัวไหม ว่าแล้วต้องมีอีก ฆ่าหัวไหมวะเฮ้ยเมื่อกี้มันถอดไหน เมื่อกี้มันหันหลังไปถอดไหน
พี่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 ถอยเลยนะพี่ ถอยเลยนะ มันติดยุทธมันติดยุทธมันติดยุทธ
ไอ้เหี้ยมันถอดทัน
Understood.
ซบเอ้ย ท่านมันตัวท่านแป๊บแป๊บแป๊บกูสโมกก่อนกูจะเก็บหัว
One hour later.
ตายเถอะ
โอ้พระเจ้าผมโคตรแม่นเลยพี่ใช่ไหม
เฮ้ย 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 พี่หนู ใครใครจะเชื่อ นี่พ่อค้า
ได้ไหนหรือเปล่าได้ไหนหรือเปล่า
One hour later.
อืม อืมไอ้เหี้ยได้
อย่าลืมปลา
หน้ามึง
อุ้ยเหี้ย รู้แล้วอะไรอยู่หน้า
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายมือมึง ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งยืนเลงกูยืนเลงกูยับเลยไอ้สัตว์แม่งโคตรเหี้ยอะไรมันมาจากเขายาวเขายาว มาจากทางเขายาวเพื่อน แม่งยืนเลงกูยับเลยกูก็งงอยู่ตัวอะไรเหี้ย
One hour later.
โอเคโอเค อ้าวโอเคเรื่อง
One hour later.
ไปไป